พระไปแล้วนะคะ ก็จะไปใส่บาตรก่อนนะคะ ใส่บาตรใส่บาตร ป้าคำใสยังตั้งกล้องยังไม่เสร็จ ก็เลยจะใส่บาตร เอาไปพอดีมาเลย พระ พระมาแล้ว
คือขี่รถเข้าปูน
เอาก็ขี่รถว่าอันเยอะไปลัดเยอะใส่ไว้นั่นแล้ว
ใส่บ่ใส่ ไม่ได้เอาจานมาคือเนาะเว้ย
เออ วัดเองนี่แบบ
จักวัดก็คือเอามาหลายแค่ของ
จะเอาออกจากอันนี้ก่อนแล้วจะเด้อ เพราะว่าไม่ได้อันนั้น
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
นี่เจ็บของเกิดทางใด
ก็ไปแล้วนะคะ
อ่า เกิดเป็นอย่างคือเพิ่นเนาะ
ใส่บาตรพระก็ไปแล้วนะคะ พระไปแล้ว สาธุสาธุเจ้าค่ะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะสาธุค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ สาธุสาธุ
ให้เก่งหอยบ่ได้เอ็ดมาจีนลืม
อ้าว บุญเป็นกุศลเด้ออายุวัณณังสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุ
มันผู้แหลมบัดนี้
ใช่เรื่องเป็นสิ่งที่มือบ่เคยใช่
สาธุสา
ไปเบิ่งหรือบ่
ไปแล้ว สาธุสาธุ
จะทำก็ละมึงได้หกบ่หรือเจ็ดก็
ธุ
แล้ว
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าทำบุญแล้วก็ค่อยเราว่าเป็นบุญเป็นกุศลมีบุญเรื่องทางศาสนาเด้อเจริญ
สาธุ พระก็ไปแล้วนะคะเนี่ย ไปแล้ว
ใช่เอาโลดอันนี้กอง อุ้ยโลดเนาะบ่ได้เข้าเฮิม
อยู่แล้วคอยก็ว่าละไป เอ้ไปนะแล้วก็
เฮิมกุญแจตู้บ่แม่นกุญแจ
ใส่สามวัดแล้วโอ้ยสาธุสาธ
เออถามุว่า
ขอให้บุญหนุนนำนะคะก็มาใส่บาตรได้ ใส่สามวัดโอ้ วัดป่าสองวัด วัดบ้านหนึ่งวัด สบายใจได้แล้ว
มือไว้แกง
ผักสะแงะแกงบ่
ไปมุกหน่อไม้
หมากอีหยังอันนี้คือเอาเน่าแล้วก็เอาไป
จักเพิ่นเอาไปให้หยัง พ่อพ่อมากินติ
ปลา อ่าบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะนี่ เดี๋ยวจะขี่รถเข้าไปร้านอ่ายายจ่อยก่อน ขี่รถไปบ้านยาย ร้านค้าของยายจ่อย ร้านค้ามีสองร้านนะคะแต่ร้านนี้มี ของสดสด ปิ้งไก่ก็ปิ้งสดสดนะคะ ก็นี้ส่วนมากร้านยายจ่อยจะมีอ่า ผัก ทุกชนิดนะคะ แกงเทะเลเด้ แกงเพิ่นนี่น่ะ โอ้ มันขาด <laughs> ไปร้านนี้ก่อนนะคะ ซื้อผักก่อน ก็มีแต่ถั่วเนาะ มีมะเขือด้วยบ่เนี่ย โอ้ย มะเขือก็สวยแท้เนาะ ถุงละทำไม จ้า ค่อยจะเอาไปตำเมี่ยงกิน ก็ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ขอบคุณค่ะ